สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Football Gaming TM16 ขอนำคุณผู้ชมมารับชมรายการจำลองการแข่งขันในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคุณผู้ชมครับ ฤดูกาล 2024-2025 คุณผู้ชม นัดนี้พาคุณผู้ชมมารับชมที่สนามซิตี้กาวคุณผู้ชมครับ รังเหย้าของทางน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์คุณผู้ชมครับวันนี้เปิดถิ่น ท้าดวลทางไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับจำลองการแข่งขันเพื่อความบันเทิงตรงนี้ผ่านตัวเกม FC 25 และทาง Football Gaming TM16 เพราะฟุตบอลคือความสนุกรับหน้าที่ฝึกภาคบรรยายโอ้โหก่อนเกมการแข่งขันจริงคุณผู้ชมครับ นัดนี้แข่งขันจริงในวันที่ 27 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 นะครับ แข่งขันเวลา 2:30 น. คุณผู้ชมครับ คู่กลางสัปดาห์ครับ ตรงนี้คุณผู้ชมเป็นแฟนคลับทีมใดกันบ้างครับ คอมเมนต์มาหน่อยครับ การแข่งขันจริงก็รับชมให้ถูกลิขสิทธิ์ในทุกแพลตฟอร์มนะครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลของน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์คุณผู้ชมครับ ระบบ 4-2-3-1 ครับผู้รักษาประตูตรงนี้เป็นทางแมตต์เซลครับ แนวรับมีไอนามิเลนโควิชครับ ทางซานโตสมีวิลเลียมครับ แดนกลางมีซองการเร่แอนเดอร์สัน กิฟส์ไวท์ครับ มีฮัสซันโอดอย ทางแอนโทนีลังกาและคริสวูดเป็นตัวรุกแดนหน้าตรงนี้ครับ เอามาทางฝั่งอาร์เซนอลบ้างครับยินดีต้อนรับแฟนปืนใหญ่นะครับ ระบบ 4-3-3 ครับผู้รักษาประตูเป็นดาวิดโอรายาครับแนวรับมีทิมเบอร์ซาลิบา มาการเยสคลาฟิโอลี่ครับกองกลางมีโอเดกาดครับดิกันไรปาเตส่วนแดนหน้ามีเอ็นวาไนรี่นะครับโอ้โหแล้วเตรียมสนุกเตรียมมันตรงนี้คุณผู้ชมครับ ทางทอตซาแล้วทางเซอร์ลิงก็มาเพียบพร้อมตรงนี้ กำลังใจสุดสำคัญในนัดนี้เลยคุณผู้ชมครับ เพียงแค่คุณผู้ชม Subscribe ครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดความสนุกความมัน ที่นี่ครับ Football Gaming TM16 เพราะฟุตบอลคือความสนุก ว่าแล้วก็เกมเริ่มคุณผู้ชมครับ อาร์เซนอล มาในชุดสีฟ้าคลามม่วงคุณผู้ชมครับบุกจากขวามาซ้ายครับทีมเยือนเป็นฝ่ายครอบครองบอลในตอนนี้ครับส่วนทางน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ครับมาในชุดสีแดงครับสลับกับสีขาวบุกจากซ้ายมาขวาสุดมันกันตรงนี้ที่ Football Gaming TM16 เพราะฟุตบอลคือความสนุก 90 นาทีในเกมหลังจากนี้เดือดครับคุณผู้ชมครับ อาร์เซนอลฝากกลางมาครับมาติโนเดกาด โอ้โหดูครับโดนทางมิดฟิลด์แดนกลางมาช่วยรุมอัดเอาบอลคืนไปได้ครับทางน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ครับ อีลังกา ให้มาที่ไอน่าครับฝากมาตรงกลางตรงกลางเล่นกับทางกิฟส์ไว้ บอลนี้จ่ายทะลุมาแต่คลาฟิโอลี่ครับ ลงมาช่วยเกมรับ แล้วบอลผ่านขวาตรงนี้มาครับทิมเบอร์ ทิมเบอร์มีดึงจังหวะแล้วฝากกลางมาที่โทมัสปาเต้ อาร์เซนอลนี่นัดล่าสุดเพิ่งไปสะดุดพ่ายกับทางเวสต์แฮมมา0-1นะครับ5นัดล่าสุดของพวกเขาไม่มีเสมอนะครับก็แพ้2นัดแล้วก็ชนะ3ครับเอาก็เป็นกำลังใจให้กับทางอาร์เซนอลด้วยนะครับเอากลับมามีฟอร์มแกร่งๆครับนัดนี้เอาเดี๋ยวดูครับพรีเมียร์ลีกมีได้ดูกันครับบอลขึ้นขวาของทางเจ้าบ้านไอหน้าความเร็วมีครับยกมาถึงทางวูดจะจ่ายตรงนี้ไปติดมาแต่ไม่ผ่านทางซาลิบาและมากันเยสช่วยกันได้ดีครับ ดิคันไรส์ครับย้อนมาที่ กาเบรียลมากันเยสเล่นกับคาราฟิโอลี่ครับ คาราฟิโอลี่วันนี้ได้รับโอกาสแทงเลวิสเกลลี่นะครับที่โอ้โหไปโดนใบแดงในนัดที่เจอกับเวสต์แฮมมาคุณผู้ชมครับโอ้โหในช่วงนาทีที่ 73 จากการเช็ค VAR นะครับ เอาลุยกันต่อครับตัวนี้แอนเดอร์สันมีทะลวงเข้ามาแล้วไหลคืนตรงนี้วูดโอ้โหดูครับจะซัดสวนแล้วสวนอีกทีนึงโอ้โหลังก้า โอ้โหโอกาสทอง2จังหวะของทาง โอ้โหน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ครับแต่มุมตรงนี้มันแคบไปหน่อยครับลังก้าซัดเข้า ตาข่ายด้านข้างไปครับเกือบไปครับอาร์เซนอลครับ ส่วนทางฝั่งน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ครับ ผลงาน5นัดล่าสุดของพวกเขาเนี่ยเก็บชัยได้เพียงแค่2นัดครับแล้วก็ไม่มีเสมอครับโอ้3นัดที่เหลือนี่คือการพ่ายแพ้ครับโดย2นัดล่าสุดที่แพ้มาติดกันก็เป็นการไปเยือนพ่ายฟูลแลมมา1-2ครับแล้วนัดล่าสุดก็ไปพ่ายนิวคาสเซิลแบบสุดมันเลยคุณผู้ชมครับ4-3คุณผู้ชมครับ ทางน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ใน3ลูกตรงนั้นก็มีฮัสซันโอดอยครับมีเลงโควิชและทางยาเตสคุณผู้ชมครับ เอา กลัวกันที่ไหนครับตรงนี้นัดนี้มาเจอกันหน่อยบิ๊กแมตช์ของทีมที่ อยู่ในโซนตารางบนนะครับ กิฟส์ไว้ให้มาวูดไหลถึงตรงนี้อีลังกา ดูครับ เอาแต่ตรงนี้มีย้อนมาครับทางอิเลียดเอนเดอร์สันครับโอ้โดนใบเหลืองครับเดี๋ยวต้องย้อนไปดูครับ จังหวะตรงไหนครับ ดูแอนเดอร์สันไปสะกิดทางทอสซาครับจังหวะเข้ามันโอ้ดูอาจจะ น่ากลัวนิดนึงครับโอ้ผู้ตัดสินเลยให้ใบเหลืองไปปรามไว้ก่อนครับ แล้วแดนกลางของน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ก็จะเล่นได้ โอ้ต้องระวังมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าใบเหลืองติดตัวนี่ แดนกลางก็อาจจะมีโอกาสได้ตัดเกมเหมือนกันครับ มาตินโอเดกาดม้วนมาที่ทอสซาครับพลิกบอลตรงนี้ได้ดึงจังหวะแต่แม่ซองกาเล่ไปเอาบอลคืนมาแล้วกลับมาตรงนี้ลองยกขวามาหน่อยครับอีลังกามงย้อนขึ้นมาครับ มิเลนโควิชแม่เกี่ยวบอลด้วยข้างเท้าด้านนอกสวยเลยครับ แอนเดอร์สัน ปล่อยบอลซ้าย แล้วฮัดสันโอดอย อาร์เซนอลต้องระวังด้วยนะครับแต่ตรงนี้ <laughs> จังหวะบอลลั่นครับ ลั่นไปถึงทาง แนวรับของอาร์เซนอลแล้วเปลี่ยนเป็นเกมรุกทันทีครับ ตรงกลางของโทมัสปาเต้ครับให้มาถอดซามีตวัดย้อนกลับมาเอาแล้วครับ วาเนรี่ ถึงทางไรส์แล้วย้อนมาแอนเดอร์สันแล้วมิเลนโควิชโอ้โหดูครับ คู่เซนเตอร์แบ็กตรงนี้ยังตั้งเกมรับช่วยกันได้ดีอยู่ครับ ผู้ตัดสินในนัดนี้คุณผู้ชมครับก็จะเป็นทางแอนดรูว์แมดเล่นะครับผู้ตัดสินสัญชาติชาวอังกฤษนะครับก็จะตัดสินในเกมแข่งขันจริงนะครับ เอา ลุยกันต่อตัวนี้ โอเดกาดฝากมาที่ดิคันไรส์ ไรส์ถึงทางทอสซาครับ เอาจ่ายไปติดทางไอน่าคุณผู้ชมครับ แล้วเกมมีฝากเข้ามากิฟส์ไว้ ไหลมาวูดย้อนคืนหลังป้ายมาครับกิฟไว้ถึงทางแอนโทนีอีลังกาครับ อีลังกามีตัดเข้าในถึงกิฟส์ไว้จะแหวกตรงนี้โอ้โหจะกดแต่ซาลิบามาบล็อกไว้อยู่กึกเลยครับ เดี๋ยว เอามาแล้วลุยตรงนี้โอเดกาดขึ้นบอลฝั่งขวามาครับ เอ็นวานาดีโอ้โหไปจ่ายติดอ้าวแต่ย้อนมาตรงนี้ยังแก้ไขได้ครับเอเดอร์สันเกือบไปครับโอ้โห บอลขึ้นฝั่งซ้ายครับเจ้าบ้าน โอ้ดูแฟนบอลซิตี้กาวดูครับลูกยืนลุ้นแล้วแต่อ้าวล้ำหน้าจอยเลยครับ ดูครับจังหวะที่บอลจะ แทงทะลุช่องตรงนี้แต่จังหวะมันเป็นบอลที่ล้ำหน้าไปครับคุณผู้ชมครับ มาเช็คอันดับตารางคะแนนกันหน่อยคุณผู้ชมครับทางอาร์เซนอลเนี่ยอยู่อันดับ2ครับแข่งน้อยกว่าลิเวอร์พูล1นัดนะครับตอนนี้เขามี53แต้มครับไล่ตามทางลิเวอร์พูลตอนนี้11แต้มคุณผู้ชมโอ้โหส่วนน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ตอนนี้อยู่อันดับ3ของตารางคุณผู้ชมครับมี47แต้มครับดังนั้นอาร์เซนอลตรงนี้ต้อง แม่3แต้มเพื่อให้ได้ลุ้นไล่บี้กับทางลิเวอร์พูลให้ได้ก่อนครับ แต่น็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ฟอร์มดีฟอร์มเด่นแบบนี้ คงไม่ยอมง่ายๆแน่ๆคุณผู้ชมครับ แม้แต่คิดในมุมกลับนะคุณผู้ชมครับถ้าน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์เก็บ3แต้มตรงนี้ได้เนี่ยช่องว่างจาก6แต้มที่ไล่ตามอาร์เซนอลเนี่ยจะเหลือเพียงแค่3แต้มเท่านั้นนะครับโอ้จะกลายเป็นมีลุ้นอันดับ2ไปในตัวด้วยครับดังนั้น3แต้มในนัดนี้ทั้ง2ทีมมีค่าเหลือเกินคุณผู้ชมครับ เข้าสู่ช่วงท้ายครึ่งแรกครับเกมค่อนข้างสูสีครับ โอ้แต่ที่เห็นนี่ค่อนข้างโดดเด่นคือแนวรับของน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์คุณผู้ชมครับนัดนี้ โอ้แข็งแกร่งสู้กับทางอาร์เซนอลได้สนุกครับ ดูแล้วบอลย้อนมาเนี่ยครับโอ้โหดูครับว่า โอ้โหดูครับแกร่งกันทั้งคู่ครับ พอมาดูทางฝั่งของซาลิบาและมากันเยสนี่ก็โอ้โหดูนัดนี้ก็ทำได้ดีครับรวมทั้งกับดาวิดรายาด้วยครับ กำลังเข้าสู่ช่วง ทดเวลาบาดเจ็บครับเดี๋ยวลุ้นกันครับว่าทดเท่าไหร่ บอลขึ้นขวามา วาเนรี่ มีล้อมาแล้วตบบอลเข้ากลางมาครับย้อนตรงนี้ทอสซาโอ้โหมีอัดใส่ทางแมสเซลครับ แล้วทดเวลา1นาทีตรงนี้ดูครับโอ้โหผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาครึ่งแรกไปก่อนคุณผู้ชมครับยังทำอะไรกันไม่ได้คุณผู้ชมครับ 0-0 ตรงนี้ครับ โอ้ส่วนตรงนี้แอนเดอร์สัน นี่ก็คุมเกมแดนกลางได้ดีครับ ตัวนี้เดี๋ยวกลับมารับชมเกมในส่วนทางคลิปหลังครับตัวนี้ทางน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ 0 อาร์เซนอล 0 ครับ มาครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่การจำลองการแข่งขันฟุตบอลเพื่อความบันเทิงตรงนี้คุณผู้ชมครับ อ้าวสุดมันกันต่อครับ 0-0 ที่ซิตี้กาวครับ บอลฝาก บอลลุยต่อตรงนี้ครับกิฟส์ไว้ให้มาที่คริสวูดครับไหลซ้ายมาฮัตสันโอดอย โอดอยมีย้อนคืนหลังมาแอนเดอร์สันกลับมาที่โอดอยแต่แม่โอเดกาดมาดักย้อนมาตัวนี้ย้อนคืนหลังมาที่จูเลียนทิมเบอร์ครับ โอเดกาดขวางสนามตรงกลางมาครับดิคันไร บอลเคาะเล่นกันเอ็นวาเนอรี่ ถึงทางโอเดกาดแล้วแม่จะพลิกตรงนี้ ไปติดบล็อกแล้วดิคันไรตัวนี้เอาเลยครับเอาบอลคืนมาแต่จ่ายตัวนี้ปั๊มมาเอ็นวาเนรี่ถึงเซอร์ลิงแม่จะโอ้โหพลิ้วแต่ยังไม่ผ่านทางไอน่าครับ โอ้เกมนัดนี้ที่ต้องชื่นชมคุณผู้ชมครับจังหวะทะลุทะลวงเนี่ยทำกันได้ดีทั้งคู่ครับแต่เป็นความยอดเยี่ยมของแหม่แผงแนวรับทั้งนั้นเลยครับ เอาสู้กันด้วยแท็กติกครับตัวนี้เดี๋ยวดูครับว่า ดูตรงนี้ว่าใครจะฉวยโอกาสจากจังหวะเล็กๆน้อยๆเนี่ย1ประตูอาจจะมีผลต่อชัยชนะได้เลยครับ53 นาทีผ่านตรงนี้ยัง0-0ครับ ดีแคนไรส์ บอลย้อนคืนหลังมาคาลาฟิโอลี่ให้มาที่ทาง โทมัสปาเต้เล่นกับทางมาตินโอเดกาดครับ คาลาฟิโอลี่ครับหุบเข้ามาช่วยข้างในครับ บอลมีดึงทอซาซ้ายมาที่ราฮิมสเตอร์ลิงจิ้มมาแล้วกลับมาที่โอเดกาดพลิกได้ตรงนี้เอ้ามีโอ้โห ดูครับความสามารถเฉพาะตัวแล้วครับอย่างนี้ครับ อย่างที่เรียนไปคุณผู้ชมครับ โอ้โหถ้าเล่นตามแท็กติกตรงนี้ครับโอกาสมันสูสีเหลือเกินครับสุดท้าย มันต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวครับแล้วเป็นมาตินโอเดกาดครับกัปตันทีมของปืนใหญ่อาร์เซนอลครับดูครับจังหวะพลิกแล้วดูข้ามหลอกตรงนี้ครับโอ้โห หลอกจะไปอีกทางแล้วพลิกเลยครับเนี่ยครับ โอ้แล้วนี่เลยใส่ก้อยใส่ก้อยซะเลยตรงนี้เต็มๆครับคุณผู้ชมครับ เรียบร้อยครับสำหรับทาง อาร์เซนอลครับขึ้นนำไปแล้วครับโอ้โห 1-0 เอาจนได้ครับ ประตูแห่งความหวังแล้วครับโอ้โห อย่างที่เรียนไปคุณผู้ชมครับเกมฟุตบอลถ้ายังไม่จบครับแฟนอาร์เซนอลอย่าเพิ่งหมดหวังนะครับคุณผู้ชมครับ ยิ่งแพ้ยิ่งเชียร์ครับยิ่งเสมอก็ยิ่งเชียร์ส่วนถ้าชนะนี่เฮกันเต็มที่แบบไม่สนครับ เอาตัวนี้โอกาสลุ้นแชมป์ก็ยังมีครับอย่าหมดหวังคุณผู้ชมครับ เอาส่วนนอตติ้งแฮมฟอเรสต์นับตรงนี้เกมมันยังไม่จบครับจะเสมอและแซงชนะก็ทำได้เหมือนกันครับ สู้ให้ถึงที่สุดครับคุณผู้ชมครับ ปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บ ทางนอตติ้งแฮมฟอเรสต์เนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรครับก็มีคนที่เจ็บ hamstring ก็เป็นทางคาร์ลอสมิเกลนะครับ ส่วนทางอาร์เซนอลก็เจ็บเยอะครับเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนโอ้โหจังหวะได้เหวี่ยงขวาตรงนี้มาครับ เดคันไรท์ครับย้อนมาที่คาลาฟิโอลี่ จังหวะของอาร์เซนอลเนี่ยเผชิญปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บไม่ว่าจะเป็นกาเบรียลมาติเนลลี่นะครับมาก็น่าจะเป็นช่วงปลายกุมภาครับโบโยซาก้ากลับมาก็เป็นปลาย เมษาครับกาเบรียลเคซูสไคฮาแวตแล้วก็โทมิยาสุนี่ไปเจอกันฤดูกาลถัดไปเลยครับ แล้วยังไปเจอปัญหาของไมเลสเลวิสเกลี่ที่โดนใบแดงไม่สามารถลงในนัดนี้ได้ด้วยครับเอาเป็นกำลังใจให้อาร์เซนอลครับตรงนี้ดูครับโอ้โห กลับเข้าสู่เกมครับ กลับเข้าสู่เกมทันทีครับสำหรับทางนอตติ้งแฮมฟอเรสต์ครับปูพลิกมาแล้วกลายเป็นทางคริสวูด ศูนย์หน้าที่ฤดูกาลนี้ ฟอร์มร้อนแรงจริงนะครับสำหรับคริสวูดเนี่ยครับ โอ้โหดูกดตรงนี้เต็มๆครับกับ18ประตูให้กับนอตติ้งแฮมฟอเรสต์ครับโอ้โหดูจังหวะบอลที่ไซด์ตรงนี้แล้วอัดพุ่งทะยานตรงๆไปเลยคุณผู้ชมครับ ดูครับ 1 เท่าคุณผู้ชมครับจากคริสวูดครับกับผลงานของเจ้าตัวในฤดูกาลนี้ 18 ประตูกับ 3 แอสซิสต์ให้กับทาง น็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ครับ เดี๋ยวดูครับอย่างที่เรียนไป เกมมันอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับกลายเป็น1เท่าครับครึ่งหลัง หาจังหวะ แล้วหาช่องได้ซัดประตูสวยๆครับดูครับเอ็นวาเนรี่มีกดซ้ายติดบล็อกแล้วเกมส่วนนี้แอนโทนีอีลังกา ความเร็วนี้มีครับจิ้วตัดเข้ามาตรงกลางแล้วขวามีเติมครับ กิสวูด เก็บบอลได้แล้วไปเองก่อนครับ ไปเองก่อนแล้วต่อส้นย้อนคืนมาที่ ไอน่ากลับมาที่ซังกาเล่แล้วกิฟส์ไว้คืนมาฮัตสันโอดโดยโอ้โหแซงครับแซงไปเลยครับนอตติ้งแฮมฟอเรสต์ โอ้โหโมเมนตัมตรงนี้กลับมาเป็นทาง โอ้โหนอตติ้งแฮมฟอเรสต์แล้วครับคุณผู้ชมครับแล้วดู การปลุกพลังของแนวทางนูโน่เอสปิริโตซานโตคุณผู้ชมครับ โอ้จังหวะครึ่งบอลมาแล้วกดตรงนี้ครับหักข้อซ้ายตรงนี้หนีมือทาง โอ้โหเดวิดรายา สุดๆครับ แฟนนอตติ้งแฮมฟอเรสต์ได้เฮบ้างแล้วครับ อ้าวแล้วเอมานารีถูกถอดออกแล้วใช้ทางมาติเนลลี่ลงมาคุณผู้ชมครับ อย่างที่เรียนไปครับการแข่งขันจริงตรงนี้มาติเนลลี่นี่ก็ยังมีปัญหาการบาดเจ็บนะครับ ก็ น่าจะกลับมา โอ้ได้ลุ้นเหมือนกันครับ <laughs> หายเจ็บกลับมาเร็วๆครับคุณผู้ชมครับหากส่วนตัวเกมตรงนี้เปลี่ยนลงมาก็เข้าใจตรงกันครับคุณผู้ชมครับ ลุยกันต่อครับทิมเบอร์มียกตักเข้ามามาติเนลลี่หม่งย้อนคืนแล้วมีอัด กลับเข้ามาที่ดิคันไรส์ บอลตรงกลางของไรส์ครับ ให้มาที่ทอสซาพลิ้วหนึ่งดูครับไปเลยครับโอ้พื้นที่ฝั่งขวาว่างเพียบเลยครับแต่มาติเนลลี่ย้อนคืนหลัง ไม่ลุยต่อครับ เอา เล่นเชื่อมบอลกันมาแต่ปาเตจะตัดเข้าในไม่ผ่านทางมูริโลเลยครับ ไม่ถึง15นาทีก่อนทดเวลาบาดเจ็บ ดูครับบอลปอนขึ้นมาฝั่งขวา แล้วซองการเร่ แอนเดอร์สันมีจีเข้ามา ซาลิบาโอ้โหตามติดฮัสซันโอดอยเลยครับ สถิติ5นัดล่าสุดของคู่นี้ที่เจอกันนะผู้ชมครับแม่ก็เป็น น็อตติ้งแฮมฟอเรสต์สามารถเอาชนะได้1ครั้งครับไม่มีเสมอกันเลยครับส่วน4ครั้งที่เหลือก็จะเป็นทางอาร์เซนอลครับ แล้วนัดล่าสุดที่เจอกันก็เป็นเลกแรกของทางพรีเมียร์ลีกครับ ก็เป็นทางอาร์เซนอลเล่นที่เอมิเรตส์สเตเดียมบ้านของตัวเองนะครับเอาชนะได้3-0ครับผู้ชมครับ โอ้โหเอาตรงนี้ บ้านใครบ้านมันหรือเปล่าครับน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์โอ้โหขอเอาคืนหน่อยครับ แต่เกมยังไม่จบคุณผู้ชม ผู้ตัดสินยังไม่เป่านกหวีดก็ต้องสู้ต่อแต่ดูครับน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์เริ่มเน้นการครองบอลเข้าสู้แล้วครับ กิฟส์ไว้ให้มาโอดอยวูดย้อนขึ้นมาที่กิฟส์ไว้ครับตัดหลังตัวนี้มาครับอีลังกาโหกดโอ้โหติดบล็อกทางคาราฟิโอรี่ครับ ดูครับแล้วมีขยักเปลี่ยนตัวครับถอดวิลเลียมส์ออกครับแล้วใช้โมเรโนลงมาครับทางฝั่งของน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ครับส่วนทางอาร์เซนอลครับมาแล้วครับทางเมริโน่คุณผู้ชมครับ เอา ท้ายเกมอาจจะมีลุ้นเหมือนครับเมริโน่นี่โอ้โหมีช่วงเวลาที่ซัดประตูคมๆได้เหมือนกันแต่ตรงนี้ขอสวนก่อนครับมาร์ติเนลลี่เพิ่งลงมาใหม่โดนดึงครับผู้ตัดสิน ไม่มีสัญญาณจะเป่าก็ไปต่อเลยครับมาร์ติเนลลี่ความเร็วมีครับบอลดีดกลับมาทอดซานี่เลยครับโอ้โหทีเด็ดครับทีเด็ดครับคุณผู้ชมครับ โอ้ยังไม่จบครับคุณผู้ชมโอ้โห มันยังไม่จบครับ โอ้โหดูแล้วเป็นเลโดทอสซาคุณผู้ชมครับโอ้แล้วกับช่วงเวลาที่เหลือตรงนี้เวลาอีกเหลือแหล่เลยครับโอ้โห แม่ เอาละครับฝั่งทีมเยือนอาร์เซนอลครับ โอ้ดู cut back มาแล้วเนี่ยครับใส่เต็มๆครับแล้วเป็น assist ของมาร์ติเนลลี่คุณผู้ชมครับโอ้โหดูครับคิดถึงไหมครับแฟนอาร์เซนอลครับ ดูครับจังหวะดีดกลับมาแล้วทอดซากดเลยครับ โอ้โหมันแบบนี้คุณผู้ชมครับ Subscribe สิครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับมันๆแบบนี้เลยคุณผู้ชมโอ้โห เอาละครับคุณผู้ชมครับหลังจากนี้หาผู้ชนะ อาจจะจบ ในเกม 90 นาทีหรือเปล่าครับโอ้โหกลายเป็นครึ่งหลัง เปิดเดือดใส่กันเลยครับโอ้โหครึ่งแรกนี้เน้นรัดกุมครับ สู้กันด้วยแท็กติกครับโอ้แต่ครึ่งหลังมาเลยครับเปิดหน้าแรกเปิดหน้าเสือกันเลยครับ เช็คโปรแกรมในนัดถัดไปกันหน่อยครับเดี๋ยวทางอาร์เซนอลครับจะต้องเตรียมตัวไปเล่นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับรอบ น็อกเอาท์เพย์ออฟนะครับ 5 มีนาคมครับอาร์เซนอลไปเยือน PSV ไฮโอเฟนทีมดังจากเนเธอร์แลนด์ครับส่วนทางน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์คุณผู้ชมครับเดี๋ยวพวกเขาจะเล่น FA ครับรอบ 5 เนี่ยครับก็เปิดบ้านดวลกับอิปสวิชทาวน์ครับทีมจากพรีเมียร์ลีกด้วยกันเองครับนี่แล้วก็เป็นที่มาครับผู้ชมครับว่าการเตะของพรีเมียร์ลีกนัดกลางสัปดาห์ ต้อง แบ่งคิวให้กับทาง FA ครับรอบ 5 ด้วยครับ ตอนนี้ทดเวลากำลังจะครบแล้วครับเดี๋ยวถ้าเสมอแบบนี้ จบที่ 90 นาทีนี่ก็ดวลจุดโทษหาผู้ชนะเป็นส่วนพิเศษให้คุณผู้ชมเลยครับดูครับจังหวะมงตัวนี้โอ้โห ยังครับ โอ้ดูเดี๋ยวต้องลุ้นอีกขยักหนึ่งครับ จะไปดวลจุดโทษส่วนพิเศษหรือจะจบในเกมครับดูครับเป็น น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ยังได้ลูกเตะมุมต่อเนื่องครับแต่ตรงนี้โอ้โหรายาเซฟสวยจริงๆครับ โอ้โหจะเบียดเสาแรกเอานะครับนะแล้วดูรายาสั่งการเลยครับโอ้โหเอาเราโยนมาตรงนี้เซอร์ลิงไปโขกแล้วมาร์ติเนลลี่สาดยาวทิ้งมาแล้วผู้ตัดสินเป่าแล้วครับโอ้โหจบเกมครับคุณผู้ชมครับ ถ้าในการแข่งขันจริงนี่ถ้าเสมอก็แบ่งแต้มกันไปนะครับแต่ตรงนี้เราจัดส่วนพิเศษให้คุณผู้ชมครับไปรับชมจุดโทษมหาสนุกกันครับ